ขอแจ้งเป็นสี่ตัวสุดท้ายนะคะ
ลงด้วย85ครับ
ค่ะ
อันนี้นี่คือธนาคารไอ้อะไรครับเนี่ยผมจำไม่ได้เพราะว่า
ค่ะดิฉันติดต่อจากธนาคารกรุงไทยสำนักงานใหญ่นะคะดิฉันนางสาวสิริพัฒน์บรรจงนะคะ
ครับผม
ค่ะเนื่องจากว่าบัญชีธนาคารกรุงไทยที่หมายเลขลงท้ายด้วย5171นะคะได้มีการยื่นเอกสารเปิดบัญชีดังกล่าวผ่านลายชื่อและบัตรประชาชนของคุณเข้ามาที่ธนาคารกรุงไทยสาขาระยองนะคะเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน
โอ้
พ.ศ. 2561 เรื่องตรงนี้ไม่ทราบว่าคุณบุญนำได้เป็นผู้ยื่นเอกสารเปิดบัญชีดังกล่าวไหมคะ
โอ้ไม่ได้ยื่นครับบ้านผมอยู่บุรีรัมย์มาสิ
อ๋อก็คือตรงนี้คุณบุญนำไม่ได้ยื่นเอกสารเปิดบัญชีดังกล่าวใช่ไหมคะ
ครับ ผมคนบุรีรัมย์แต่มาเกิดสุพรรณเนี่ยแต่แม่พาไปอยู่ใต้ เพิ่งมาเนี่ยผมเพิ่งมาย้อนมานะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะถ้าหากคุณยืนยันว่าคุณไม่ได้เป็นผู้เปิดบัญชีเล่มนี้จริงๆนะคะไม่ทราบว่าคุณเคยนำเอกสารส่วนตัวหรือว่าเซ็นมอบอำนาจให้กับบุคคลอื่นไปทำการเปิดบัญชีแทนตัวคุณเองบ้างไหมคะ
โอ้ ไม่เคยแล้วครับผมอยู่แต่ในสวนยางไม่เคยออกมาเห็นดาวเห็นเดือนนะเขาสักที
อ๋อก็คือตรงนี้ไม่เคยยื่นเอกสารให้กับบุคคลอื่นไปทำการเปิดบัญชีแทนใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อค่ะถ้างั้นตรงนี้นะคะเวลาที่คุณยื่นเอกสารทำธุรกรรมต่างๆนะคะตรงนี้คุณได้มีการกำกับไว้ใช่ไหมคะว่า
ก็ไม่เคยให้เอกสารเลยแต่ผมมีน้องชายฝาแฝดแต่หน้าเหมือนกันเปี้ยเลยนะไม่รู้จะไปโดนไอ้คนนั้นเปล่า
อ๋อค่ะก็คือตรงนี้ไม่เคยยื่นเอกสารเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับแต่หน้าเหมือนผมเปี้ยเลยนะ
อ๋อค่ะถ้างั้นตรงนี้นะคะทางธนาคารกรุงไทยก็เลยเกรงว่าข้อมูลของคุณนะคะอาจจะเกิดการรั่วไหลจากช่องทางใดช่องทางหนึ่ง
อืม
โดยที่ตัวของคุณบุญนำเองนะคะไม่ทันได้ระวังซึ่งตรงนี้นะคะอาจจะเป็นไปได้นะคะว่ามีบุคคลอื่นนะคะเขาได้นำเอกสารของคุณไปทำการเปิดบัญชีที่ธนาคารกรุงไทยเล่มนี้ขึ้นมา
ครับ
และตรงนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ทราบแน่ชัดนะคะว่าบัญชีธนาคารกรุงไทยเล่มนี้นะคะถูกไปนำไปใช้ในส่วนที่ผิดกฎหมายหรือเปล่า ทางเรานะคะจึงอยากให้คุณรีบทำการแจ้งความไว้ก่อนนะคะภายใน2 ชั่วโมงนี้เพราะว่าทางเรายังไม่ทราบว่ายอดเงินดังกล่าวนะคะมาจากที่ไหนถ้าเกิดว่ามีผู้เสียหายเขาเข้าทำการแจ้งความนะคะผลเสียที่ตามมาก็จะเกิดขึ้นกับตัวคุณเองซึ่งตรงนี้นะคะไม่ทราบว่าคุณบุญนำนะคะสะดวกที่จะเดินทางไปทำการแจ้งความที่สภ.เมืองระยองหรือเปล่าคะ
อืม โอ้ตอนนี้ผมอยู่ปัตตานีแล้วสิมันจะไปยากอะสิครับผมมาทำงานเนี่ย
อ๋อ อ๋อก็คือตรงนี้คุณบุญนำเองไม่สะดวกเดินทางไปถูกต้องไหมคะ
ครับไม่สะดวกครับมันอยู่ใต้ซะแล้ว
อ๋อค่ะแต่ว่าในกรณีที่คุณไม่สะดวกเดินทางไปนะคะเดี๋ยวตรงนี้นะคะทางธนาคารกรุงไทยก็จะทำการช่วยเหลือคุณในเบื้องต้นเนื่องจากว่าตรงนี้นะคะตัวของคุณบุญนำเองไม่เคยเปิดบัญชีธนาคารกรุงไทยเล่มนี้
ครับ
และตัวคุณเองก็ไม่เคยเดินทางไปที่สภ.เมืองระยองด้วยถูกต้องไหมคะ
ครับผม
ค่ะทางธนาคารกรุงไทย ก็จะทำการช่วยเหลือคุณในการประสานงานสายด่วนเพื่อที่คุณจะได้ทำการแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้กับทางเจ้าหน้าที่นะคะ
ครับ
เพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเขาได้ลงพื้นที่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในวันเวลาที่มีการยื่นเอกสารเปิดบัญชีธนาคารกรุงไทยเล่มนี้นะคะเพื่อปกป้องสิทธิประโยชน์ของคุณและข้อกฎหมายที่จะตามมาในภายหลังนะคะ
ครับผม
ค่ะและไม่ทราบว่าตรงนี้นะคะคุณบุญนำพอจะมีกระดาษกับปากกาเพื่อนำมาจดข้อมูลนะคะเพื่อนำไปเป็นหลักฐานในการแจ้งความนะคะทางธนาคารกรุงไทยจะได้ทำการช่วยเหลือคุณในส่วนตรงนี้
โอ้โหผมอยู่ในนี่กำลังออกมาเอาน้ำยางออกมาจากสวนนะครับ มันไม่มีอะไรติดมือมาเลยครับผม
อ๋อก็คือตรงนี้ไม่ อ๋อก็คือตรงนี้ไม่มีกระดาษกับปากกาเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีเลยครับ
ถ้าตรงนี้นะคะคุณพอจะจดใส่ในโทรศัพท์มือถือได้ไหมคะ
โอ้ผมก็กดไม่ค่อยเป็นนะครับไอ้เรื่องเทคโนโลยีเนี่ยผมไม่เป็นเลย
อ๋อก็คือตรงนี้ไม่มีกระดาษกับปากกาจดแล้วก็ไม่มี ก็คือจดในโทรศัพท์ไม่ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับกดไม่เป็นไอ้โทรศัพท์มันน่าจะทำได้แต่ผมก็ไม่ค่อยรู้สิครับ ไม่ค่อยเป็นนะผมไม่ค่อยเป็นนะโทรศัพท์ผมก็เล่นได้แต่ รับได้โทรออกได้อะไรเงี้ยเล่นดู YouTube ได้อะไรครับ พี่
อ๋อก็คือตรงนี้ไม่สะดวกจดเลยใช่ไหมคะ
ครับครับ
อ๋อค่ะถ้างั้นเดี๋ยวตรงนี้นะคะถ้าหากคุณไม่สะดวกจดจริงๆนะคะเดี๋ยวตรงนี้นะคะทางธนาคารกรุงไทยก็จะทำการช่วยเหลือคุณในเบื้องต้นนะคะด้วยการส่งเอกสารและแฟ้มข้อมูลของคุณไปที่สภ.เมืองระยองให้คุณนะคะ
ครับ
โดยแจ้งว่าคุณเองไม่สะดวกจดนะคะตรงนี้
ครับครับ
ค่ะเดี๋ยวตรงนี้นะคะพอทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมารับสายนะคะเดี๋ยวตรงนี้นะคะให้คุณบุญนำแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตามความเป็นจริงได้เลยนะคะว่าคุณนะคะถูกแอบอ้างโดยใช้ข้อมูลส่วนตัวนะคะมาทำการเปิดบัญชีซึ่งคุณเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการโอนเงินไปยังบัญชีที่ถูกกล่าวนั้นนะคะ
ครับแล้วพอรู้ไหมว่าโอนไปเท่าไหร่
ค่ะยอดเงินที่ทำการโอนไปใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะยอดเงินที่โอนไปก็จะเป็น49,000 บาทนะคะ
โอ้โหอุ้ยสงสัยจะผิดแล้ว
แต่ว่าตรง
เพราะตอนนั้นเคยโอนให้ไอ้นี่ไปมัน70,000โอนให้ผู้หญิงนะครับผมติดผู้หญิงไงผมก็โอนผมโอนแล้วใครน่ารักผมโอนไง
อะไรนะคะ
ผมก็ผมไม่ใช่ยอดนี้นะพี่ ไปลองดูไหมเหอะ
อ๋อก็คือไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เพราะผมโอ้ผู้หญิงถ้าลงชอบไปผมยิ้มผมโอนที่50,000อย่างนั้นนะครับ
อ๋อ
ไม่มีนะ9,000นะพี่นะไม่น่าจะใช่แล้วล่ะ
โอน ไม่คุยกับตำรวจก่อนไว้
อ๋อค่ะแต่ว่ายอดเงินดังกล่าวที่โอนไปนะคะบัญชีปลายทางก็จะเป็นชื่อของนายสราวุธนามสง่า
อุ้ย
ซึ่งว่าตรงนี้คุณบุญนำเองไม่รู้จักนายสราวุธนามสง่าด้วยใช่ไหม
สารวุฒินะ ก็เชื่อผมนะ
ไม่ครับโอนทำไมจะโอนให้ผู้หญิงอย่างเดียวครับผู้ชายไม่มีผู้ชายผมไม่โอนเลยผมบล็อกหมดเลยพี่
คะ อ๋อ
ครับ
ก็คือไม่เคยโอนให้กับผู้ชายใช่ไหมคะโอนให้กับทางผู้หญิง
ไม่อะไม่เลย ต้อง ผู้หญิงน่ารักน่ารักอย่างเดียวผมโอนหมดนะครับเท่าไหร่ก็หมดตัวเท่าไหร่ก็ยอม
อ๋อ อ๋อค่ะก็คือจะมีโอนให้แต่ทางผู้หญิงอย่างเดียวนะคะก็คือไม่เคยโอนให้กับทางผู้ชายเลยใช่ไหมคะตรง
โอ้โหผู้ชายไม่เอาไม่ครบเลยเพื่อนผู้ชายเนี่ยผมไม่เอาเลยครับ
อ๋อค่ะ
ถึงแล้วกรีดยางจะตายอยู่แล้วครับตอนนี้ครับอยู่ในสวนยางจะตายอยู่ ไม่นานแล้วดูแล้วไม่รอด
นะคะแล้วคือตรงนี้คุณบุญนำเองไม่ได้เปิดบัญชีธนาคารกรุงไทยเล่มนี้ด้วยแล้วก็ไม่เคยเดินทางไปที่จังหวัดระยองด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ ครับไม่มีผมไอ้ใช้ของไอ้นี่ไอ้ไทยพาณิชย์อะสิ ครับ ผมมีสมุดไทยพาณิชย์ จำผิดไป ตอนนั้นได้เมียทางเหนือครับก็ ไม่ได้ใช้นานแล้ว มีไทยพาณิชย์แต่โอนที่50,000นะ60,000นะงั้น9,000ไม่มีแล้วครับแน่นอน50,000 40,000เนี่ยก็ให้เขาชอบผมอย่างเดียวเขาก็หลอกลวงผมไป
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะตรงนี้คุณเองยังไม่สะดวกกดใช่ไหมคะ
ครับไม่สะดวกกดครับยังไงเพราะยอดมันไม่ตรงแล้วดูแล้วอ่ะ มันไม่ใช่แต่ถ้าโอนไปเนี่ยคือผมเต็มใจผมไม่ได้อะไรผมโอนให้เขาแบบผมชอบเขาไง ผมรักเขาผมโอนผมไม่เสียดายเงินอยู่แล้ว
อ๋อค่ะและไม่ทราบว่าตรงนี้นะคะคุณนำจะสะดวกตอนไหนอีกนะคะ
โอ้โหนี่จะก็คงจะนานแล้วเพราะต้องเข้าในป่าในดงเลยเนี้ยจะมีสัญญาณคลื่นหรือเปล่าไม่รู้เพราะส่วนยามติดกับป่าครับ
อ๋อคือตอนนี้ส่วนงานที่จะตอนก็คือตอนนี้ไม่ทั้งสะดวกกดแล้วก็ไม่สะดวกกดในโทรศัพท์มือถือนะคะ
ครับครับเพราะยอดไง ยอดเนี้ยมันไม่มีครับ9,000นะแล้วก็ธนาคารก็ไม่โกงด้วย แล้วโอนโอ้โหเราโอนให้ผู้หญิงไม่ต้องกลัวแล้วไม่มีหลัก9,000ไม่มีครับ50,000 70,000ทั้งนั้น ถึงได้กรีดยางแทบตายแล้วครับในตอนนี้ จะตายอยู่แล้ว
โบกมือ
โอเคเดี๋ยวแค่นี้กันนะครับพอดีถึงไอ้บ้านไหนหัวแล้วครับ
ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวทางธนาคารกรุงไทยติดต่อไปใหม่แล้วกันนะคะ
ครับครับครับ